สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาพบกับกระบะ Toyota Vigo Champ นะเป็น Space Cab นะ Prerunner ยกสูงปี 2013 คันนี้นะคะไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะกับราคาขายอยู่เพียงแค่ 420,000 บาทนะเป็นรถสีเทาดำนะแต่งมาเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นตัวล้อมกรอบด้วยโครเมียมนะเป็นเครื่อง VN Turbo นะคะ มีจมูก นะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้าจะเป็น multi-reflector นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะคันนี้นะคะสีสวยนะคะไม่ค่อยได้มีเข้ามาเท่าไหร่นะคะ เป็นสีเทาดำแบบนี้ มาดูกันต่อในส่วนของล้อแม็กนะตัวนี้เป็นล้อแม็กที่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะคะ ภายในนะคะ ตัวโครงสร้างต่างๆนะคะ ก็เดิมแบบนี้นะ ในซุ้มล้อนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาดู ยางกันนิดนึงนะคะ ปี 2019 โยโกฮาม่าปี 2019 นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ภายในซุ้มล้อเดิมๆนะคะ เป็น บันไดข้างโรงงานนะคะ ตัวนี้บันไดข้างเดิมโรงงานเลย โลโก้ต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ เครื่องยนต์เป็น VN Turbo นะคะ ตัวของกระจกมองข้างเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อย มือจับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้ 2.5e Prerunner นานๆจะมีเข้ามาสักทีนึงนะคะ แบบนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้เดี๋ยวพาไปชมภายในนะคะ ตัวของกันชนนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ที่ฝาท้ายกระบะ คันนี้นะจะยังไม่มีตัวของกล้อง นะคะส่องภาพขณะถอยเนาะให้ดูตัวโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ ตัวโครงสร้างนะคะดูได้นะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะ ตะเข็บต่างๆนะคะ ครบเลยนะคะ ไม่มีรอย โป๊สีนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ ลายเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะถือว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยเลย เดี๋ยวพาไปชมภายในกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระบะ Open Cab นะคะ ตัวของ แคปด้านหลังนะคะ เปิดได้กว้างนะคะ ถึง 90 องศากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับในส่วนของ แผงประตูด้านข้างนะคะ บุหนังสีเบจ นะคะ ตัวเบาะภายในนะคะ จะเป็นเบาะผ้า ให้ดูแคปกันนิดนึงนะคะ Open Cab เปิดได้กว้างถึง 90 องศา นะคะขึ้นลงนะคะสะดวกสบายนะดูตัวของ หัวน็อตต่างๆนะคะ อ่ะ ตัวเบาะนะคะ ข้างหลังนะมีมาให้แล้วนะคะ เป็นหุ้มหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะตัวพนักพิงนะคะก็เป็นผ้าบุนิ่มนะคะ สวยนะคะคันนี้สวยมากๆอ่ะ มาดูพวงมาลัยกันนิดนึง เป็น multifunction นะคะ เป็น multifunction ด้วย กระจกไฟกระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเนาะ กระจกคู่หน้านะคะ ฝั่งคนขับเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะคะ central lock ล็อกกระจกมีให้ และที่สำคัญเลยนะคะคันนี้ลูกค้ายังจะได้จอ Android นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวของแอร์เป็นแอร์ manual นะคะ มือปรับหมุน สำหรับในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็ มีช่อง วางเหรียญนะคะ ช่องเก็บของแล้วก็ตัวของช่องวางแก้วน้ำนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกล่องสำหรับเก็บของนะคะ พนักวางแขนนะคะ เป็นยูริเทนเนาะมีแอร์แบ็กนะมี navigator ครบเลยกับราคา 420,000 บาทนะคะ ต้องบอกว่า ราคานี้นะคะไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 141,000 กิโลเมตร พาไปชมห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ให้ดูความเดิมนะคะของรถกันก่อนเลยนะคะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะคะ ฝากระโปรงเดิม ไม่มีรอยไขน็อตนะคะ ลูกค้า หัวน็อตเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงแก้มข้างนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกไข นะคะไม่มีชนนะคะคันหน้าเดิมนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย นะ สภาพรถบ้านนะคะ รถบ้าน ไมล์วิ่งน้อยนะ ถ้าเทียบกับจำนวนปีเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ไมล์วิ่งน้อยมากๆนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ให้ดูกันนะคะ สีมาร์คโรงงานนะคะ ยังอยู่ให้ดูเพจนิดนึงลืม นะเพจยังอยู่นะคะตัวของ แบตเตอรี่นะเป็นโบลิเดนนะคะโบลิเดน เพิ่งเปลี่ยนมานะคะเพิ่งเปลี่ยนมา ว่าตัวห้องเครื่องนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เราตรวจสอบนะคะพวกของเหลวอะไรให้หมดแล้วนะคะ กับราคา 420,000 บาท คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถโทรหาอ้ำได้นะคะ ที่เบอร์ 0888947474 นะวีโก้แชมป์นะคะ เป็น Space Cab Prerunner นะคะมีเข้ามาไม่มากนะคะ ต้องรีบกันนิดนึงนะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube อ้ำรถมือสองมีนบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ รีวิวรถเข้าใหม่รถสวยๆ ของทางบริษัทเพชรยนต์ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ